ฌานจิต มัคคจิต และ ผลจิตนั้น มีความเหมือนกัน และ ต่างกันอย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านผู้ที่เจริญอริยมรรคหลายๆท่าน เมื่อเข้ามาสัมผัสกับสภาวะธรรมที่สงบ เยือกเย็น ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง มารบกวนจิตใจแล้ว เมื่อท่านก้าวออกจากสภาพธรรมเหล่านั้นมา อาจจะครั้งแรกหรือไม่กี่ครั้ง ยังไม่มีความชำนาญ ในการเที่ยวเข้าเที่ยวออกเลย หลายๆท่านอาจจะมาขบคิด วิเคราะห์ พิจารณาว่า สภาวะธรรมเหล่านั้น เขาบัญญัติไว้ว่าอย่างไร เพื่อตรวจสอบความเข้าใจ ว่าตรงกันกับบัญญัติ ตามพระไตรปิฎกอย่างไร เพราะว่าสภาวะธรรมที่ท่านเข้าไปสัมผัสนั้น ท่านไปสัมผัสมาคนเดียว คนอื่นไม่รู้ไม่เห็น กับท่านด้วย แล้วท่านจะสนทนาธรรมกับใครดี คนที่จะชี้ทางแนะนำท่านได้ ก็คือคนที่เคยผ่านสภาวะธรรมเหล่านั้นมาแล้ว เมื่อท่านไม่ทราบว่า ใครเคยผ่านสภาพธรรมเหล่านั้นมาบ้างแล้ว ท่านก็ไม่สามารถที่จะไปสนทนาธรรมกับใครได้อยู่ดี หลายๆท่านก็คงจะนึกออกได้ว่า ผู้ที่เคยผ่านสภาวะธรรมเหล่านั้นมาแล้ว ก็คือ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ศาสดาของ พระพุทธศาสนานี่เอง ซึ่งท่านก็ได้เผยแพร่พระพุทธศาสนา ตามแว่นแคว้นต่างๆนานถึง 45 พรรษา จึงได้มีผู้นำเอาพระสัทธรรมสาม ปริยัติ ปฏิบัติ และปฏิเวท ของพระพุทธเจ้ามาบัญญัติไว้เป็นพระไตรปิฎก ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาพระสัทธรรมสามกัน ซึ่ง ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ในพระไตรปิฎกนั้น ล้วนเป็น พระปัญญาธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสิ้น สำหรับ ท่านใดที่สนใจไขว่คว้ากำลังศึกษาเรื่อง การละกิเลสตัณหาอยู่นั้น ขอแนะนำให้ศึกษาเรื่อง อัปปนาวิถี หรือ วิถีทำลายกิเลส โดยที่จิต จะแนบแน่นอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นอารมณ์กุศล เมื่อจิตแนบแน่นอยู่กับกุศลธรรมแล้ว อกุศลธรรมก็จะเกิดขึ้นมาไม่ได้ เนื่องจากจิตนั้น สามารถรับอารมณ์ได้ ขณะจิตละ อารมณ์เดียวเท่านั้น ในอัปปนาวิถีนั้นก็จะแบ่งเป็นสองวิถีคือ 1. โลกียะอัปปนาวิถีมี 18 แบบ และ 2. โลกุตตระอัปปนาวิถีมี 8 แบบ อัปปนาวิถี คือวิถีจิต ที่มีอัปปนาจิตอยู่ในวิถีนั้นด้วย ได้แก่จิตอย่างย่อ 26 แบบ คือ มหัคคตกุศลจิต 9 แบบ มหัคคตกิริยาจิต 9 แบบ และโลกุตตระจิต 8 แบบ ส่วนมหัคคตวิบากจิต 9 แบบนั้นเป็นจิตนอกวิถี ซึ่งเป็นจิตที่เกิดในปฏิสนธิกาล อัปปนาชวนะคือชวนะจิตที่แนบแน่นอยู่ในอารมณ์เดียวเฉพาะ ได้แก่ จิตอย่างย่อ 28 แบบ ซึ่งจะเท่ากัน และเหมือนกันกับ อัปปนาวิถีจิต เพราะชวนะจิต เป็นจิตในวิถี ซึ่งทั้งสองวิถีนี้ จะเกิดขึ้นในมโนทวารวิถีเท่านั้น ไม่เกิดขึ้นทางปัญจทวารวิถีเลย อัปปนาวิถีนี้จึงเป็นมโนทวารวิถี แต่ไม่ได้จำแนกเป็นวิภูตารมณ์วิถี กับอวิภูตารมณ์วิถี เหมือนในมโนทวารกามวิถี เพราะ อัปปนาวิถีนั้นจะมีวิภูตารมณ์วิถีอย่างเดียว ด้วยเหตุผลว่า ถ้าอารมณ์นั้นไม่ชัดเจนแจ่มแจ้งจริงๆ อัปปนาชวนะจะเกิดขึ้นมาไม่ได้เลย สำหรับในโลกุตตระอัปปนาวิถีมี8แบบ ได้แก่ โลกุตตระกุศลจิต4หรือมรรคจิต4และโลกุตตระวิบากจิต4หรือผลจิต4ซึ่งใน โลกุตตระกุศลจิต4หรือมรรคจิต4นี้ได้แก่ 1. โสดาปัตติมรรคจิต 2. สกทาคามิมรรคจิต 3. อนาคามิมรรคจิต และ 4. อรหัตตมรรคจิต ส่วนในโลกุตตระวิบากจิต4หรือผลจิต4นั้น ได้แก่ 1. โสดาปัตติผลจิต 2. สกทาคามิผลจิต 3. อนาคามิผลจิต และ 4. อรหัตตผลจิต ซึ่งในอรหัตตผลจิตนี้เรียกว่าพระอรหันต์ พระขีณาสพ พระอเสขบุคคล คือบุคคลที่ไม่ต้องศึกษาแล้ว ส่วนอีก7ประเภทข้างต้นนั้นเป็นผู้ที่ยังต้องศึกษาอยู่ เรียกว่า พระเสขบุคคล7จำพวก ในการเจริญโสดาปัตติมรรคนั้น เมื่อเกิดมรรควิถีขึ้น จะเกิดขึ้นในชวนวิถี7ขณะจิต โดยที่4ขณะจิตแรกนี้ จะเป็นกามวิถี หรือกามาวจรวิถี หรือกามชวนะ ที่เป็นมหากุศลญาณสัมปยุตจิต4แบบใดแบบหนึ่งใน4แบบนี้ก็ได้เท่านั้น ส่วนในอีก3ขณะจิตต่อไปนั้นจะเป็นโลกุตระอัปปนาวิถี3ขณะจิต คือ โสดาปัตติมรรคจิต1ขณะจิต และ โสดาปัตติผลจิตอีก2ขณะจิต จากนั้นจะเข้าปัจจเวกขณวิถีเพื่อไปพิจารณามรรคผล นิพพาน กิเลสตัณหาที่ละแล้ว และกิเลสตัณหาที่เหลืออยู่ โดยที่ในการเกิดมรรควิถีนั้น จะเกิดขึ้นได้กับติเหตุกะบุคคล อโลภะ อโทสะ และ อโมหะ เป็นมหากุศลญาณสัมปยุตจิตสี่ ผู้ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐาน จนบรรลุมรรคผล คือ วิถีจิตที่ถึงมรรคถึงผลนี้เรียกว่า มรรควิถี โดยกามชวนะสี่ขณะจิต มี บริกรรมหนึ่งขณะจิต อุปจารสมาธิหนึ่งขณะจิต อนุโลมญาณหนึ่งขณะจิต และโคตรภูญาณอีกหนึ่งขณะจิต โดยที่บริกรรมและ อุปจารสมาธิ ก็เป็นส่วนหนึ่งของอนุโลมญาณ ดังนั้น ในกามชวนะสี่ขณะจิตนี้ เกิดอนุโลมญาณสามขณะจิตและโคตรภูญาณอีกหนึ่งขณะจิต ส่วนในโลกุตละอัปปนาชวนะเกิดขึ้นอีกสามขณะจิต ได้แก่ โสดาปัตติมัคคจิตหนึ่งขณะจิต และโสดาปัตติผลจิตอีกสองขณะจิต โดยที่ในมโนทวารวิถีมี บริกรรม อุปจารสมาธิ และ อนุโลมญาณนั้น จะมีไตรลักษณ์แห่งรูปนามขันธ์ห้าเป็นอารมณ์ ส่วนในโคตรภูญาณมรรค และผลนั้น จะมีนิพพานเป็นอารมณ์ โคตรภูญาณหมายถึงญาณข้ามโคตรจากปุถุชนเข้าสู่ อริยบุคคล จะไม่มีตถาลัมพนจิตเกิดขึ้น เพราะในโลกุตละอัปปนาวิถีนี้ จะมีทั้งกามชวนะ และนิพพานเป็นอารมณ์ ส่วนในฌานจิตนั้นจะมีองค์ฌานเป็นอารมณ์ได้แก่ วิตก วิจาร ปิติ สุข เพียงอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเท่านั้น ถ้าไม่มีอารมณ์เหล่านี้เลยก็คือ ปัญจมฌาน เสวยอุเบกขาเวทนา ในการเข้าฌานสมาบัติ สามารถเข้าได้ทั้งปุถุชนที่เป็นติเหตุกะบุคคล มหากุศลญาณสัมปยุตจิต4 และสามารถเข้าได้ทั้งพระอริยบุคคล ซึ่งจะเข้าออกจากฌานใดเมื่อไหร่ก็ได้ ตามปรารถนา แต่จะเข้าฌานสมาบัติได้ไม่เกินระดับฌานที่ตนเองเคยได้เท่านั้น เช่น เคยได้ถึงจตุตกฌาน ก็จะเข้าได้เฉพาะปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน และจตุตถฌานเท่านั้น ไม่สามารถเข้าปัญจมฌานได้ ไม่สามารถเข้าอรูปฌานได้เป็นต้น ในการเข้าผลสมาบัตินั้น สามารถเข้าได้เฉพาะพระอริยบุคคล และจะสามารถเข้าได้เฉพาะผลสมาบัติที่ตนเองเคยเข้าได้ครั้งสุดท้ายที่ผ่านมาเท่านั้น เช่น พระอนาคามีจะสามารถเข้าผลสมาบัติได้เฉพาะอนาคามิผลสมาบัติเท่านั้น ไม่สามารถ กลับไปเข้าโสดาปัตติผลสมาบัติได้อีก ถึงแม้ว่าตนจะเคยเข้ามาได้แล้วในอดีตกาลก็ตาม ทั้งนี้การเข้าฌานสมาบัติและการเข้าผลสมาบัตินั้น สามารถเข้าได้นานตามที่ปรารถนาได้ ส่วนมรรคจิตนั้น สามารถเกิดขึ้นได้เพียงแค่4 ครั้งเท่านั้น คือ โสดาปัตติมรรคจิต1 ครั้ง สกทาคามิมรรคจิต1 ครั้ง อนาคามิมรรคจิต1 ครั้ง และอรหัตมรรคจิต1 ครั้ง ไม่สามารถที่จะเกิดมรรคจิตดวงใด เกิดขึ้นมาซ้ำกันได้อีกเลยตลอดในสังสารวัฏ โคตรภูญาณของโลกียะอัปปนาชวนะ คือ การข้ามโคตรจากปุถุชนไปเป็นโคตรพรหม ส่วนโคตรภูญาณของ โลกุตระอัปปนาชวนะ คือการข้ามโคตรจากปุถุชนไปเป็นอริยบุคคล ขอความสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านครับ